สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai ขณะนี้ผมยืนอยู่ที่บริเวณชายหาดชลาทัศน์ ซึ่งชายหาดบริเวณตรงนี้เนี่ย ได้รับการกล่าวขวัญถึงเป็นอย่างยิ่ง เนื่องจากว่า ได้มีการกัดเซาะของน้ำทะเลทำให้ชายหาดบริเวณนี้เมื่อก่อนนะครับ ก็รุกล้ำเข้ามาเกือบถึงถนนใหญ่แล้ว แต่พอมาวันนี้เนี่ยได้มีโครงการในการปรับปรุงชายหาด โดยการถม เอาทรายเนี่ยดูดทรายเข้ามาถมอย่างบริเวณนี้ แต่ถ้าดูในวันนี้เนี่ย บริเวณชายหาดตรงนี้มันก็ ดูกว้างขวางขึ้นสมัยผมเป็นเด็กๆเนี่ย ชายหาดบริเวณนี้จะอยู่ไกลไปเป็นกิโลครับซึ่งแต่หลังจากมีการก่อสร้างท่าเรือน้ำลึก ขึ้นที่บริเวณท่าหัวเขาแดงตรงโน้นเนี่ย ก็ทำให้น้ำทะเลเนี่ยมีการเปลี่ยนทิศทางในการ ในการไหล ก็เลยทำให้มีการซัดชายฝั่ง เลยทำให้ ชายหาดบริเวณหาดชลาทัศน์ตรงนี้เนี่ย ถูกกัดเซาะด้วยน้ำทะเลทำให้ บริเวณตรงนี้มันลุกล้ำจนต้นสนซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยต้นสนด้านหลังของผมตรงนี้เนี่ย มีจำนวนมากมายเลยครับ แต่พอมาวันนี้ ชาวสงขลาทุกคนก็คงจะรับรู้ได้เลยครับว่าต้นสนมันหายไปทีละต้นสองต้นต้นสองต้น จนกระทั่งว่ามีการทำโครงการเพื่อที่จะแก้ปัญหาการกัดเซาะของน้ำทะเล ใน หาดชลาทัศน์ที่เราเห็นกันอยู่ในปัจจุบันนี้ ตรงที่เราเห็นตรงนี้เนี่ยก็เป็นภาพอันคุ้นตาของชาวสงขลาครับก็คือ เขาตังกวน ซึ่งมี ที่ท่องเที่ยว ที่เป็น นิยายปรัมปราก็คือหาดหัวในแรงนะครับมีก้อนหินก้อนใหญ่ ตั้งอยู่บริเวณโขดหินตรงนี้เนี่ยที่เห็นอยู่ไกลๆนะครับวัด วัดที่เราเห็นอยู่ตรงนี้เนี่ย ก็จะเป็นวัดเก้าแสนหรือวัดเก้าเส้งนั่นเองนะครับ ชาวสงขลาก็คงจะ ได้เห็นกันอยู่ทุกวันแต่สำหรับผู้ที่ไม่ได้เป็นชาวสงขลาก็จะได้เห็นว่าตอนนี้มีการเปลี่ยนแปลงหลายอย่างเกิดขึ้น บริเวณตรงนี้ก็จะมีการก่อสร้าง มัสยิด ขึ้นมาสำหรับปฏิบัติศาสนกิจของศาสนาอิสลาม จะถูกต้องหรือไม่ถูกต้องผมก็ไม่ทราบแต่ว่าก็มีการก่อสร้างขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่คือชายหาดของหาดชลาทัศน์ ซึ่งได้มีการปรับปรุงแก้ไขปัญหา ทำให้ชายหาดสีขาวตรงนี้กว้าง เลยไปกว้างและก็ยาวขึ้นไปเกือบจะเท่าของเดิมนะครับ ขณะนี้การดำเนินการในโครงการนี้ก็ยังไม่แล้วเสร็จนะครับ แต่สิ่งที่เราได้พบได้เห็นอยู่ในขณะนี้คือการพังทลายของ แนวทรายซึ่งดูดมาจาก ทะเลแล้วก็มาทำเป็น ชายหาด นะฮะผมเชื่อว่า ภาพของชายหาดซึ่งมัน พังอย่างนี้เนี่ย มันน่าจะอยู่ได้ไม่นานเท่าไหร่นะครับ ก็คงจะโดนธรรมชาติก็คือน้ำทะเลก็คงจะกัดเซาะเป็นร่องลึกอย่างนี้อีกนะ ดูสภาพแล้ว สวยครับถ้าหากว่าเป็นอย่างนี้ตลอดแต่ว่า ลองดูสภาพดิครับว่าตอนนี้มันเป็นยังไงครับ ครับ ชายหาดของ หาดชลาทัศน์ครับนี่คือ ความต่างระดับของ ทรายซึ่งดูดมาเพื่อแก้ปัญหาและคือนี่ตรงนี้คือหาด ที่เป็น หาดปกติของ ชายหาดดั้งเดิม ครับพอน้ำทะเลขึ้นเนี่ยมันก็จะเซาะ ตลิ่งตรงนี้ทำให้ผนังทรายตรงนี้มันทรุดไปด้วย ครับดูบรรยากาศรอบๆนะครับครับ ครับนี่เป็นบรรยากาศของการแก้ปัญหา ของการ มีน้ำกัดน้ำทะเลกัดเซาะตลิ่งของ ชายหาดชลาทัศน์แต่ผมเชื่อว่าไม่เท่าไหร่ครับ คงจะกลับไปสู่สภาพเดิม คงจะไม่ชนะธรรมชาติได้อย่างแน่นอนครับ ครับ ถนนด้านหน้านี้ก็จะเป็น ถนน ชลาทัศน์ บริเวณที่เป็นดินทรายขาวตรงนี้ ก่อนหน้าที่จะมีการแก้ไขนะครับ จะมีน้ำทะเลขึ้นมาเต็ม โครงการแก้ปัญหา ชายหาดซึ่ง ได้ถูกกัดเซาะเนี่ยทำมา หลายๆสมัยแล้วครับแต่ที่เห็นเป็นรูปเป็นร่างค่อนข้างชัดเจนก็คือสมัยของท่าน อดีตผู้ว่าธำรงเจริญกุลนะครับ มีนโยบายชัดเจนในเรื่องของการแก้ปัญหา การกัดเซาะของ ชายหาดชลาทัศน์ตรงนี้ ครับ ดูสภาพแล้วก็โอเค ถ้าหากว่ามันสามารถที่จะอยู่ได้เนี่ยก็คงจะทำให้ ลูกหลานของเราก็จะได้เห็นภาพของ ชายหาดชลาทัศน์เนี่ยสวยงามตอนเย็นก็มาเที่ยวกันแต่ว่า สิ่งที่ผมพาท่านผู้ชมไปดูเมื่อสักครู่นี้เนี่ย มันน่าจะไม่ยั่งยืนเท่าไหร่นะครับ ครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ การที่มนุษย์จะเอาชนะธรรมชาตินั้นเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยากเป็นอย่างยิ่ง ผมเข้ามาทำงานที่ในตัวเมืองสงขลาเนี่ย ตั้งประมาณสิบกว่าปีแล้ว เห็นความเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนนะครับ ผมขับรถผ่านถนนชลาทัศน์เส้นนี้ มาตลอด เห็นน้ำทะเลเนี่ยรุกล้ำเข้ามาทีละนิดทีละนิดทีละนิดจนกระทั่งว่า ปัจจุบันนี้น้ำทะเลได้ รุกล้ำเข้ามาถึงถนนใหญ่แล้ว โครงการที่แก้ปัญหาไม่ให้มีการกัดเซาะ ชายหาดเนี่ยคงทำได้เพียงแค่ชั่วคราว หากเรายังไม่มีมาตรการที่ดีกว่านี้ แต่ก็ยังดีกว่าไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ บทสรุปของมันก็คือ มนุษย์ไม่สามารถที่จะเอาชนะธรรมชาติได้อย่างแน่นอน ตราบใดที่มนุษย์ ยังทำลายทรัพยากรธรรมชาติทำลายสิ่งแวดล้อม ความร้อนของโลกเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ น้ำทะเลก็จะเพิ่มมากยิ่งขึ้น และก็เป็นไปตามกฎของธรรมชาติก็คือธรรมชาติก็จะเอาคืนพวกเราในที่สุดครับ โครงการที่จะแก้ไขปัญหาคลื่นกัดเซาะ ชายหาดชลาทัศน์เนี่ยก็ยังทำต่อครับนี่เป็นคงจะเป็นช่วงที่สองที่จะ ดำเนินการต่อไป เพื่อที่จะป้องกันและก็แก้ปัญหา ถึงจะไม่ระยะยาวแต่ก็เป็นการชั่วคราวไว้ก่อนก่อนที่มันจะรุกล้ำเข้ามาจนกระทั่งว่า ต้นสนบริเวณยาวนี้ครับจะถูก น้ำทะเลเซาะแล้วก็ล้มไปหมดนะครับ ผมกลับเข้ามาในรถแล้วเนี่ยก็ มองออกไปข้างนอกก็จะเห็นท้องทะเลอันสวยงาม ในยามเที่ยงของวันนี้นะครับ แต่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือว่าการปรับปรุงและแก้ปัญหา คลื่นซัดเซาะ ชายหาดชลาทัศน์เนี่ยมันจะยังอยู่ได้นานสักแค่ไหน ก็เป็นปัญหาที่พวกเราทุกคนจะต้องคอยติดตามกัน งบประมาณมากมายที่ถมลงไปตรงนี้เนี่ย มันไม่สามารถที่จะคำนวณได้ แต่ ถ้าหากว่าการแก้ปัญหาตรงนี้ประสบความสำเร็จ มันก็น่ายินดี สำหรับการที่จะรักษาชายหาดชลาทัศน์ไว้ให้ลูกหลานอันเป็นที่รักยิ่งของเราได้มาเที่ยว ได้มาได้สัมผัส ถึงทัศนียภาพที่สวยงามของหาดชลาทัศน์ซึ่งมองไปเนี่ยก็จะเจอกับ เกาะหนูและเกาะแมว เป็นตำนานของเมืองสงขลานั่นเอง Silapachai เดลี่เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังสวัสดีครับ